ผลงานตอกติวเกษตรฮันเตอร์นะครับ 10 มิลนะครับผม ราคา 1,900 บาทนะ เรียบร้อยครับ สวัสดีมิตรรักนักล่าและ FC เกษตรฮันเตอร์ทุกท่านนะครับ ห่างหายไปนานเลยครับผมมัวแต่ตกปลากดนะครับผมวันนี้นะครับผม นี่เอาตอกมาสั่นนะครับผมเป็นตอกติวนะครับผม ตอกติวของเกษตรฮันเตอร์นะ แล้วก็นี่ครับเอาผานะครับผาตัวใหม่นะครับ V2S นะครับผมลูก 10 มิลนะครับผมตัวนี้ มา test ดูนะครับผมนี่ แกะกล่องเลยครับผมนี่ ผา V2 ของเกษตรฮันเตอร์นะครับผม จัดไป ให้เห็นหลายไม่ได้เดี๋ยวโดนแบนนะครับผม ยางนะครับผมยาง 10 มิล10เอ้ยไม่ใช่11 มิล2ชั้นนะครับผมตัวนี้ นะครับผมจะมาลองนะเป็นไม้ประดู่นะครับผม นี่ครับผา V2S ของเกษตรฮันเตอร์ครับลูกไม้ 10 มิลนะ แล้วก็ เจ้านี้ ตอกติวมาลองดูนะครับผมวันนี้หมายนาข้าวนะครับผมไม่รู้มีตัวไหมแต่ทุกปีต้องมีนะ ทุกปีต้องได้มาตรงนี้นะครับผมได้คลิปประจำนะครับเดี๋ยวผมจะลองสั่นดูเนาะ เป็นหมายนาข้าวคนรู้จักนะครับข้าวยังไม่เหลืองดีหรอก เดี๋ยวจัดไป เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่ตัวเล็ก ตัวใหญ่ตัวเล็ก ครับ หนึ่งแต้มนะครับผม มาครับผมหนูพวกใหญ่นะครับผม โอ้แจ่มแจ่มแจ่ม ให้ดูตัวหนูไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันจะติดเหลืองนะครับผม คิดว่าน่าจะเห็นได้ชัดอยู่นะแต่ว่ามันก็มาลกอยู่นะครับผม ผลงานตอกติวเกษตรฮันเตอร์นะครับ แล้วก็ผา V2 นะครับผม V2S นะครับผมลูก 10 มิลนะครับผม อยู่หมัดนะครับผมหญ้าสูงก็ยิงไม่ทะลุ นะครับผมเดี๋ยวให้ดูแวบๆแฟบ <laughs> จัดไปครับผมโอเคครับผมเกษตรฮันเตอร์นะครับผมเดี๋ยวไปหาแต้มต่อไปกัน นะผมเป็นดอนเล็กๆนะครับผมจัดไป สรุปผลงานนะครับหางเดียวนะครับครึ่งชั่วโมงพอละ ขี้เกียจสั่นนะครับผมมันรกมากนะครับผมขี้เกียจม่อนป่าข้าวไปสั่นนะครับ ก็แสดงว่ามีตัวอยู่นะครับผมตัวไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผม ประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยนะครับตอก ติวเกษตรฮันเตอร์นะครับผมหนึ่งหาง แล้วก็ผา V2 นะครับผมลูกไม้นะครับผมเกษตรฮันเตอร์นะครับผมนี่ เกษตรฮันเตอร์ไกลกล่องก็เกษตรฮันเตอร์นะครับผมไม้ประดู่ ยาว85นะครับผม ยาง11 มิล2ชั้น ลูก10 มิลนะครับผม ราคา 1,900 บาทนะ สินค้านะครับซื้อไป นะผมไม่ว่าจะเป็นตอกหรือผานะ ก็ มีรับประกันความพอใจนะครับ เคลมคืนเงินเต็มนะครับผม จัดไปนะครับผมโอ้โห ประเดิมผาใหม่ ขนติด ปลายเกสรเหรอ แจ่มพี่น้องเอาแค่นี้พอโอ้รกมากป่าข้าวสูงมากเลยนู่นนะ ไม่อยากจะคิดไม่อยากจะเศษโอ้ย เกลียดรกเดี๋ยวให้เขาเกี่ยวก่อนดีกว่าเนาะ เอาเป็นว่าเปิดประเดิมฤดูกาล แมตช์นี้นะ ด้วยหนึ่งหางนะครับผม ไม่อยากให้เห็นตัวหนูนะครับเดี๋ยวจะติดเหลืองนะครับผมเอาแค่นี้พอเห็นหางพอ นะครับผมเดี๋ยว แฟบ <laughs> โอเคครับผม อย่าลืมนะครับตอกสันหนูเกษตรฮันเตอร์นะ600 บาทรวมส่งนะตอกติวอะ ตอกเนื้อ400 บาทรวมส่งนะครับผมปลายทางบวกเพิ่ม30 บาททุกรายการโอเคครับผมสวัสดีครับ